สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Race Show นะฮะ วันนี้เรามาอยู่ที่วิภาวดี ห้าสิบสี่ทับหนึ่งพี่บีฮะ
ค่ะ
ครับ อยู่ติดถนนใหญ่เลยเข้าซอยมาตีดเดียว
เด็ดเดียวดูแดดแรงทำไมวันนี้คุณไม่ใส่แว่นครับ
ไม่กำลังมองว่าแว่นเอาไว้ไหนวะเนี่ย
แว่นไปไหน ปกติคุณต้องใส่แว่นนะฮะ
ใช่ใช่เออตาหยีเลย
พี่บี อย่าอย่าหยีนะคะเดี๋ยวมัน
ตาหยี
เออ
จะบอกว่าอายุเท่าไหร่
เออขอบคุณครับชาน่ารักมากเลย
เออ
ขอบคุณ
เออ
ยืนนานๆ
ค่ะ
พูดจาดี
บีมพี่ไม่กลัวแดดยืนนานๆให้ฝ้ามันขึ้นไปเลย
เออ พี่ไม่กลัวแต่ผมกลัวนะฮะ เพราะว่ามันโคตรร้อนเลยคุณผู้ชมครับในวันศุกร์นี้นะฮะกับรายการ
โอเค มาทำไมเออ
Race Show ของเรานะครับ คุณสามารถดูรายการย้อนหลังได้เสมอแต่แน่นอนนะฮะในคอนเทนต์เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมีคนชมเยอะว่ารายการของเรามีสกู๊ปเยอะ
ครับ เริ่มดีขึ้น
อันนี้เราเริ่มดีขึ้นสามปีกว่าเพิ่งมีมีปัญญาดีขึ้น
เพิ่งเพิ่งมีคนชม
เออ
เฮ้ยแต่วันนี้มันนะพี่บอกให้เลยสนุกตั้งแต่
ฮะ
Euro Drag แล้วเคยคุณรู้ป่าวว่าคุณเคยเห็นลัมโบกินี่กับเฟอร์รารี่ซัดกันไหมในสนามแข่ง
ไม่เคยไม่เคย
เออปอร์ชลัมโบ
ครับ
เฟอร์รารี่
ครับ
<laughs> ตัดกัน
โฟกรถเต่าคุณว่าใครชนะ
ผมเหรอ
โฟก
ไม่อ่ะผมว่าผมว่าแลมโบจริงเหรอ
รถเต่าไปแดง
โฟกเห็นไหมเย้
คุณรู้ได้ไง
โฟกวิ่งสิบเอ็ดกว่า
คุณแอบไปมาเหรอ
เปล่าค่ะ
โฟกวิ่งสิบเอ็ดกว่า
จริงเหรอ มันโมเต็มมั้ง
ลัมโบวิ่งสิบสองกว่า
แลมโบเดิมเปล่า
ก็เขาก็ทำนู่นทำนี่อ่ะคือรอรออะไรเงี้ย
ทำท่อทำอะไรคือหล่อ
คือเขาบอกเขายอมคือเขาเห็นรถโฟกแล้วเขาบอกโอ้โหแบบ
แต่ต้องยอมรับว่าโฟกเนี่ยต้องวิ่งในระยะ สี่ร้อยสอง เมตรนะฮะแต่ว่า
ใช่ครับ
ค่ะ
พวกแลมโบเฟอร์รี่สามารถวิ่งระยะทางไกลได้โดยที่ไม่มีปัญหา
ค่ะ
ได้ตังค์อันนี้คือเป็น
ค่ะ
อ่า
เขาเป็นเตอร์จริงๆคือเขา
ครับ
ค่ะ
ยางใหญ่คือพร้อมแข่งแต่
สุด
โบกับเฟอร์นี่แต่ปกติเขาไม่ค่อยมาแข่งกันนะเพราะอะไรป่ะ
อันนี้คือช่วงอะไรช่วงเทพนครของคุณ
เทพนครเพราะว่าผม
อ๋อ
ไปแต่ผมไม่ได้แข่งผมลงไปล้างรถฟรี
เฟอร์รี่หกหนึ่งสอง
เพราะอะไรป่ะเดี๋ยวแพ้แพ้น้องเขาอาย
ไม่เห็นน้องอายเลย
โอ้โห
และอีกสองช่วงของเรานะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
เราจะพาไป test เรือนะครับ แล้วก็โดดบันจี้จัมป์
เออนี่
นะฮะ
ไอ้บ้าไหนมันส่งรูปมาให้พี่หน้าตาย
หน้าเหยเก
แล้วมันแหกปากลงมายาวเลย
เดี๋ยวนี้จะได้ประสบการณ์
มีจะดึงชาไปด้วยนะไม่มีทางหรอกให้ชาโดด
ให้คุณผู้ชมได้เห็นประสบการณ์ที่เป็นแบบว่าแปลกใหม่นิดนึงนะ
ค่ะ
อืมเสี่ยงตาย
ฮะนี่ เสียงนี่ไม่ยอมลง
ว่าถ้าเป็นพี่พี่ไปใครพี่ก็ยอมลงนะ
เหรอ
ไม่เอาอ่ะ
แต่จริงๆอ่ะบีมอย่าเดี๋ยวอายเดี๋ยวไปยืนเกาะไปค่อยแล้วเกาะร้องไห้จำได้
<laughs> เออว่ะ
อันนั้นอาจจะไม่ร้องไห้แล้วอาจจะสลบไปเลย
ถ้าตอนที่จำคงต้องถีบอ่ะ
และอีกหนึ่งช่วงของเรานะฮะในการ test เรือซีดูนะครับหนึ่งร้อยสามสิบแรงม้าในวงเลี้ยวที่เรียกว่ากาบเช็ดน้ำครับผม
ค่ะ
โอ้เหรียญเหรียญกลับเช็ดน้ำ
ครับผม
ไอ้เจ็ตเจ็ตซีดูป่ะ
ไม่ใช่เอ่อ jet boat ถูก ต้อง
jet boat ท่
เจ็ตโบ๊ทค่ะ
ครับผม
านผู้ชมครับเวลาขับ
นะฮะ
jet boat เนี่ยมีความสุขมากเพราะเวลาขับไปก็แกลลอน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 
ว่าอะไรฮะ ร้อน อะไรแกลลอนแกลลอนฮะน้ำมัน
อะไรแกลลอน
กินน้ำมัน
น้ำมันแดกเป็นแกลลอนนั่นเองไม่มุกนี้ใช้ได้
อ๋อ
ไม่ได้เป็นลิตรนะเป็นแกลลอน
เออ เข้าใจปะ
มุกคนแก่ไม่ค่อยเก็ต
โอ
นี้่
ยืนตากแดดนานๆหน่อย
พูดจาดีนะ
พูดจาดี
เออแล้วคุณผู้ชมครับเดี๋ยวชมช่วงไฮไลท์ของรายการ Race Show รวมถึงสกู๊ปจากพรหมนิมิตเดี๋ยวกลับมาในช่วงหน้าครับ
Cleaned up corporation progress, dying in the process. Children that can talk about it, living on the railways, people moving sideways, sell it till your last days. Buy yourself the motivation, generation nothing, nothing but a dancing product of a white dream. I am not the singer that you wanted, but a dancer. I refuse to answer. Talk about the past, wrote it for the ones who want to get away. Keep running. Sing it.
สวัสดีครับผมโต้งร้านพรหมนิมิตนะครับวันนี้จะพาไปดูล้อแม็กที่ซ่อมนะฮะโดนรถชนมา ตกหลุมมาฮะคดเยอะเลยนะครับพอดีวันนี้ฉายเดี่ยวนะครับบีมเบี้ยวครับครับอันนี้เนี่ยครับรถชนมานะครับ ล้อก็คดค่อนข้างเยอะเลยครับมีหลายจุดเลย คิดว่าน่าจะไปกระแทกตกหลุมมาอย่างแรงอะครับ แต่อันนี้ก็ถือเป็นเคสที่ไม่หนักพอที่จะซ่อมได้สบายๆครับอันนี้ก็น่าจะใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงกว่าๆก็น่าจะทำเสร็จนะฮะส่วนค่าใช้จ่ายก็ไม่แพงฮะหลักร้อยบาทนะฮะ ก็ประมาณสักเจ็ดแปดร้อยบาทก็น่าจะอยู่แล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวจะซ่อมให้ดูเลยอันนี้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปซ่อมนะครับ ไม่ช้าก็เสร็จแล้วครับ เอาละครับ ขณะนี้ล้อลูกนี้ก็ได้ซ่อมเสร็จออกมาแล้วนะครับเออของเราเนี่ยใช้ระบบดัดเย็นนะครับ นะครับเอ่อตอนนี้ก็จะเห็นถึงความแตกต่างว่า ล้อเนี่ยตอนนี้กลม ไอ้ที่รอยบุบเบิบเก่านี้ก็ได้หายไปแล้วฮะ นะครับ เอ่อแต่หลังจากที่ล้อเราทำเสร็จแล้วมันไม่ได้จบแค่แค่แค่ที่ซ่อมแค่นี้นะครับเราจะมีถ่วงล้อมีใส่ยางอะไรแล้วก็มีการตรวจสอบคุณภาพก่อนส่งมอบให้ลูกค้านะฮะมีการเช็คการรั่ว ของล้อแม็กทุกชนิดนะครับและอีกอย่างหนึ่งลมเอ่อทางร้านเนี่ยจะใช้ลมไนโตรเจนตลอดเวลา ล้อที่มาซ่อมกับที่ร้านทุกคันจะใช้ลมไนโตรนะฮะอยากได้ลมธรรมดาต้องขอร้องผมฮะผมไม่มีครับ นะครับ ที่นี่ใช้ไนโตรล้วนๆครับทั้งหมดที่เราจัดให้กับเพื่อลูกค้าเนี่ยนะครับเพื่อความปลอดภัยของลูกค้านะครับ ลูกค้าจะได้ใช้ล้ออย่างสบายใจไม่ต้องมานั่งห่วงครับ ว่าจะเกิดอันตรายหรืออะไรเพราะถ้าถ้าล้อที่อาการหนักจน หนักมากๆเนี่ยทางเราไม่ซ่อมเลยครับ เราไม่เอาเราไม่เอาความเสี่ยงตรงนั้นนะครับ เออในกรณีถ้าเกิดท่านมีปัญหาเกี่ยวกับล้อแม็กนะครับก็อย่างเช่นบางทีขับเหล่สาวแล้วตกหลุมนะครับก็มาหาผมได้นะครับที่โต้งพรหมนิมิตนะครับเบอร์ศูนย์ สอง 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 หก สี่ สาม สาม ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก ห้า สาม สาม สามครับ ทางเรายินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณครับ